โอเคนะก็เนื่องจากแบบวันนี้นะ
ใช่
จากรอบก่อนเราไปกัน2คนไงมันผลงานมันไม่น่าพึงพอใจ ทางบริษัทก็ได้ส่งเด็กฝึกงานอีกคนหนึ่งมา
ใช่
เพื่อมาเป็นชีวิตที่2ของเรานะ
อุ๊ย
ฝนตก
ฮะ รู้ฝนตกด้วย
เย็ดเข้
แย่ละ
มันที่เดิมเลยปะ
ฝนตก แสดงว่า โอเคยังไม่มืด
แสดงว่าไม่มือ
สารเลเวลบีคืออะไรอ่ะ
ก็
เอพิษไง
บอยไงบอยเบบี้
อุ้ย
พี่โน่อ๋อเสียงฟ้าผ่าไงนะโอเค main entrance อยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ฟ้าผ่าไง
เราไปเลยดีกว่าเราช่ำชองละ
แล้วของที่สั่งอะ
จาก รอบที่แล้วเราช่ำชองแล้วจังหวะนี้
ใช่เราช่ำชองมากตอนนี้
ก็ ฟ้าผ่าเหรอ พี่ว่าเราจะโดนฟ้า พี่ว่าเราจะถูกฟ้า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนใจเย็น
ไม่โดนนะโอเค ทีนี้ก็จะให้เด็กฝึกงานคนใหม่อยู่ไหนวะ มาอ้าว
เก็บแล้วเก็บแล้วไปไป
พี่โน่ให้เด็กฝึกงานถือไฟฉายดิ เด็กฝึกงานถือไฟฉายเดินนำเลยครับผม
ไหนอ่ะ กดยังไงอ่ะ
กด E
กดตัว E กดตัว E เพื่อ
มันไม่ขึ้นอ่ะ เอาได้แล้วมุมมันไม่ได้
โอเค
ไปเร็วไปเร็วฝนตก
โอเคระวังเป็นหวัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
ว้า
พึ่งมันนำไฟฟ้าเหรอพี่
ใช่
เชี่ย
วิ่งดิวิ่งดิรออะไรรออะไร
พี่ตัวผมแดงแล้ว <laughs> มีไม่ทันอะไรกูจะตายอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
เก็บเอ้ยเก็บ20 บาทเก็บไปเลยเก็บไปเลย20 บาท ไหนดูซิ
อันนี้12 บาท
เอาแล้วมันเปิดไฟฉายไม่ได้แล้วเหรอ
2 บาทเก็บไปเลย อ๋อไฟฉายถ่านหมดอ่ะดิ เดี๋ยวต้องใช้
กดคลิกซ้ายไง
ระวังหน่อยนะ
อ๋อ
มันถือของอยู่อ่ะ
ไฟฉายมันมีถ่านหมด
อ๋อต้องเปิดก่อน
อ๋อ
เปิดก่อนแล้วค่อยปิดแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็น
โอเคโอเคเดินเอาของไปวางไว้ชั้นแรก เอ้ยเอาไว้หน้าประตู วันนี้ที่แคบเนาะ
ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ
ใช่
โอเค
ไปตรงนี้นะ
ไม่ออกไปเลย
โอ้ย
มาข้างนอก
มันไม่มีที่เราไปละออกไปเลย
เออไปไหนอ่ะ
นู่นกลับเลยพี่เพราะว่าเราไม่มีของเราไม่สำรวจแล้วเดี๋ยวเราต้องไป
อ่า เออ
exit ต่อ
ไปขายก็
พี่โน่
โอ้โห
พี่โน่
ว่า
มันเกี่ยวไหมถ้าแบบ เราถือเหล็กแล้วเราจะโดนฟ้าผ่า
อยาก อ่าอยาก
ถ้าเราถือเหล็กเราจะโดนฟ้าผ่าไหมนะ
อยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอ
<laughs> เด็กใหม่ไปสุคติแล้วจังหวะนี้ โอเค <laughs> ไอ้เชี่ยศพมีมูลค่า15 บาท ฮัลโหล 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 อ้าวเฮ้ย ฮัลโหลพี่บ้าว โอ้โห พี่โน่ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรได้อยู่แหละ น้ำท่วม พี่โน่ พี่โน่
เอาละ
น้ำท่วมว่ะ
ฮะ ชิป
พี่ว่ามีตัวเชี่ยอะไรอยู่ในน้ำปะ
เรือเหรอ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเนาะ
ไม่หรอก
เออไม่มีหรอก เฮ้ย
ไม่รู้เข้าไปแล้วเหรอ
ไอเด็กฝึกงานใจร้อนคนนี้ก็ไปเลยว่ะ
เด็กฝึกงานเข้าไปแล้วเหรอ
เออเฮ้ย ใจกล้ามากนะฮะจังหวะนี้
ใจกล้า โอ้โหเขาเข้ามารอคนเดียวซะด้วย
โอเค
โอเค
กูจะไม่โดนฟ้าผ่าตายใช่ไหม
ไม่โดนหรอก
เดี๋ยวขาดของอีกหนึ่งชิ้นมาหยิบของตรงนี้ก่อน
จะไปหมดเหรอ
หมดชิ้นเล็กเอาไปหมด โอเค
หมดละ อย่าลืมขับยานไปขายด้วยนะ
เออรอก่อนดีรอก่อนเราเป็นละเราขายของเป็นละแต่ต้องดูก่อนว่ายานเขารับขายเท่าไหร่
ลงน้
เชียน้ำท่วม เชี่ยมันกิน stamina ด้วย
เอาไงดีวะ
พี่ผมถือไม่ได้นะของผมของเต็ม มันไม่รี stamina ด้วย
stamina หมด
จะตายใช่ไหมเนี่ย แม่งเอ้ย ไอ้เชี่ย <laughs> แล้วกูจะไปไงเนี่ย
ไม่แล้วหมวยตายอยู่
ตายหมดเลย
มัน
พี่ คิดว่ามันเข้าสู่เกม
โอ้โห
The Mist ปะ
โอ้โห
เฮ้ยรังผึ้ง 131 บาท
เฮ้ย
เด็กใหม่
เออว่ะ
เด็กใหม่ เด็กใหม่ครับ
เดินไปแล้วมองไม่เห็นเราเดินไปแล้ว
ว่าโบพี่แต่มันมี มัน
โบราณ
มัน
เสียงเปล่าเสียงเปล่า ทำให้ดูทำให้ดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โอเคทำให้ดูนะทำให้ดู โอเค อ่า อ่า อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ย มันมาแตะ อ่า <laughs> อ่ะพี่โน่อาการมันเป็นยังไง
อยากรู้อ่ะ
อืม
มึงปิดประตูกูเข้าไม่ได้
ฮาศาสตร์เซฟ ไปลงไปขายนะตรงนู้นตรงนู้น มันต้องเก็บตอนขากลับไว้พี่แม่งก็เก็บตอนนี้แม่งออกจากยานไม่ได้เลยแม่งอันนั้น อ่ะกดกระดิ่งเรียกเด็กใหม่กดกระดิ่ง
กดไปจนกว่ามันจะซื้ออ่ะ
เนี่ยกดรัวๆกดรัวๆโอเค พี่มันเอ้าทำไมมันไม่เอาของไปขายอ่ะ
เอ้า ไม่โดนเปล่า
เออว่ะ ใช่เหรอ อ่ะพี่กดเรียกต่อ เฮ้ยเอาของไปขายดิของมันต้องกินต้องใช้ ฮัลโหล
เอ้ยมันเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเอาไปแล้วโอเค
โอเค
อ่ะเอาแล้วเด็กใหม่หายไปไหนอ่ะพี่
ไม่รู้
Your hard work is invaluable to the company.
ขอบคุณครับพี่ อ๋อได้ผมทำงานที่ดีใช่ไหมครับพี่ผมมันต้องยกเครดิตพี่ผมเลยนะครับผม เออ คือเอาแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ใครทำซอสมะเขือเทศหกไว้อะพี่
ไม่รู้อะน้ำแดงเต็มเลย
เออแล้วเด็กใหม่เขากินน้ำแฟนต้าแล้วเขาหายไปไหนอ่ะ
อืมไม่รู้พี่หาไม่เจอไปดีกว่า
เออเดี๋ยวคงเจอกันที่ยานแหละมั้งเขาวิ่งมาที่ยานแล้ว โอเค ยานขึ้นแล้วนะเด็กใหม่ถ้ายังไม่มาน่ะฮัลโหล
โอ้โห เลยละกัน
เออไปเลยไปเลยเด็กใหม่เขา แบบลาพักร้อนก็ได้เอ้าไปไหนมา
เอ้า
ห้องอวกาศมา
อ๋อไม่ต้องอวกาศมาโอเค อืม
อะไร เอ้า
โอเค เดี๋ยว กูต้องไปตรงไหนของกูวะเนี่ย แล้วใครลงไปในน้ำเหรอ ลงไปในน้ำทำไมครับเนี่ย
มันขึ้นยังไง
อ้าวมีคนซนตกลงไปในน้ำครับ
นี่ไง เนี่ยเธอเดินเดินเนี่ยตรงเนี้ย
ออกซิเจนขาดใจตายแน่ๆเลยว่ะ ผมว่านะ
เนี่ยมาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย
รอเก็บศพได้เลย
มาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย
นั่นไง
นั่นไง
ผมบอกแล้ว
ใช่อะไรก็ได้
โหลเด็กใหม่หายไปไหนอีกอะ
เป็นยาน
อยู่หน้ายาน
โอ้เด็กใหม่แม่งโคตรซน
โอ้ซน ซนสุดแล้ว
โคตรซนเขา stick together นี่ขยันไปคนเดียว
เธออ่านอันนี้
อุ้ย กิ่งไม้ อ่านอันนี้อ่านอันนี้เด็กใหม่ต้องท่องจำให้ขึ้นใจนะ
อ่านอันนี้ อ่าน จำไว้
อ่าน ยุทธอะไรครับ
หนึ่งหนึ่ง ไหน
เฉียเลยรีโมท
ดู the total
อันที่สองอันที่สอง
Read the manual
อันที่สาม
Watch the clock What ทำไมวะ
ดูเวลาด้วย อันสุดท้ายเลยอันสุดท้ายเลยอ่าน
Separate
สเปรย์พี่เตะตัดขาทีหนึ่งดิแม่งเฮ้ย
เสียชีพ อย่าเสียศักดิ์ เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
ตึกอยู่ไหนนะ <laughs> ลืมผมหลงว่า
ทางนั้นแหละ
โอเคตรงนั้นโอเคมีรังผึ้งไหม เสียเวลาหนึ่งชีวิตเพื่อทำ profit ได้นี่แม่งโคตรเอ้ยพี่ผมเห็นรังผึ้งอยู่ในน้ำ
ใครจะไปเอา
ไหนอ่ะ
ไม่มันลงไปเอาไม่ได้หรอกเนี่ยผมเห็นรังผึ้งอยู่ตรงเนี้ย เชี่ยเชี่ยพี่น้อง
พี่ก็เห็น
มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ลาก่อนนะหนุ่มนั่น
ถุง
กลับมาเปิดอีกแล้ว
ถ้ามันไม่ขวางทางเราเดินไปอะ
ใช่
อู้ชิต
ปอมปืนไอ้เชี่ย
อู้ชิต
ไอ้เหี้ย
อู้ชิต
เชี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไปทางนู้น
ฟานไฟฉายหมดแล้วชิบหายแล้ว
กระโดดได้อย่างเดียว
เดี๋ยวผมไปก่อน
ไม่ใช่
อะไร
ไฟฉายหมดแล้ว
เออ
ไฟฉายหมดอะ นั่นไงมีใครกระโดดมั่ววะน่ะ เขากระโดดมั่ววะ โอเครู้ละใคร โอเคไปโน่ปะมีบางคนเขาไม่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไฟฉายคนละอันก็พอแล้ว
ตัน
โอเค ฝั่งนู้นไม่ตันแต่ไปโคตรยากอ่ะไปแล้วด้วย เอาวะ เราเซียนไงเราเซียนนักเรียนไทย
ใช่ โลก เอามาสิ
ได้ช็อตไฮไลท์อีกไหมอะ
ไหน
ข้างหลัง ข้างหลัง
วิ่งแล้วโดด
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เชี่ย
แม่ง
โอเคเราไปทางนี้ต่อ
ได้ยินเสียงมันวิ่งมา
กดนั่งสิ
ติดอ่ะ
กดนั่ง
ติดอ่ะ
กดนั่ง ไม่ถึงพี่โน่ไม่ถึงเหมยไม่ใช่พี่ โอเคเดี๋ยวทางนี้ทางเดียวอ่ะ
ใช่
โอเค ชัดเลยพี่
ทางตัน
ไอ้เหี้ยเจอ camper เหี้ยเอ้ยเจอ camper
โอ้โดนมาทำ แล้วโดนมาทำไมเนี่ย ขอโดดไปก่อนได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ อย่าบอกนะ
อ๋อไฟฉายอยู่ข้างล่างพี่เกิดอะไรขึ้น
มีคนตกไป
เด็กใหม่ทำเรื่องอีกแล้ว
ใช่
ชิบหายแล้วพี่อันนี้เราต้องไงต่อเอ๊ะแล้วเด็กใหม่ถือของไปด้วยยังไหมนะโอ้โหแม่งตายยังเอาของไปอีก
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
แม่งเหล็กเบียดไอ้ <laughs>
ปล่อยออก
แล้วกูเพิ่งว่าเด็กใหม่เฮ้ย
อย่ากดอย่ากดอย่ากด มันไม่อยากกดแล้ว
โอเค
โอเค
แหม โอเคพี่โน่ไปเที่ยวต่างดาวอีกแล้วแม่งเอ้ย
เที่ยวไปเที่ยวอวกาศ
เออ
รู้กัน
เสียงคนปิดประตู
ใช่หรอ
จริง ด้านซ้ายมือเนี่ย ผมได้ยินเสียงประตูตรงนี้
ตัวนี้หรอ
จริง อุ้ย
อะไร
แช่แช่
เออ
โอ้ชิบหายแล้ว
วิ
อุ้ยความซนเป็นเหตุ
นี่บ้านทางที่เรามา
ใช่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 เร็วๆพี่ผมว่าใกล้ละ ทางนี้เปล่ามันมีสองทางทางนี้ต้องกระโดดโอเค
ได้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงวิ่ง
โอ้โหชิ
ไอ้สัส แม่งมันตามมาจนสูบคอมแบบกระโดดลงไปตายสองคนไม่เหลือจะเชื่อ แม่งวนกลับมาเจอรังผึ้งอีกแล้ว อ๋อพี่โน่ทางนี้ทางนี้
โอเคโอเค
โอเค หุย
ทำไมพี่รู้สึกว่าสะพานเหล็กมันไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้
ปลอดภัยเราคิดมากเออ แล้วเด็กใหม่อ่ะปล่อยเขาไปเถอะ
นั่นไงเด็กใหม่ยืนอยู่
อ๋อเด็กใหม่เขามาก่อนเราอ่ะ เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย โอ้โหกูมาอยู่ตรงไหนอีกแล้ววะเนี่ย โอเค โอ้โหพี่ คุ้นๆนะ อะไรอะถังแก๊ส
เนี่ย63 บาทเลย
โอเค ไม่มี
นะออกก่อน
ถ้าตังตัน เดี๋ยวละ
สายตาไว
บ่ายหนึ่งละ
อาจารย์ตัวเอง
ไม่เห็นพอดีมันแอบอยู่ตรงเนี้ย
ไอสัตว์พ่องสปอนคิว
<laughs>
ไอเชี่ยแล้วมันพี่ไอเชี่ยนั้นมันมีปัญหาอะไรกับผมวะ ชิบจับแม่งมาจับเข่าคุยได้ไอเชี่ย
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ทางเนี้ยไปแล้วข้างหน้าไม่มี ตรงเนี้ยเคลียร์หมดแล้ว
แล้วตรงไหน
เหลือแค่ฝั่งนี้ซึ่งมันจะมีฝั่งที่ต้องกระโดด ใช่ป่าวะหรือกูจำผิด
นี่นะฝั่งนี้ห้องตัน
มันจะละเมอนะ
มีคนอ๋อ อืม
ป้อมปืน ป้อมปืนสองที่
เอาจริงดิ
เอาไปขายได้ป่าวะ ขโมยได้ปะขโมยป้อมปืนได้ปะ ที่ทุบได้ปะทุบดิ ใจเลยไหม
ลังพึ่งสองลังได้อยู่นะ
แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะเอาของไปเก็บ
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
รู้จะเดินผ่านลังมาเฉย
ต้องเท่าไหร่นะ300
ผมตัวแดงแล้วว่ะ
เดี๋ยวพี่ไปวิ่งให้
2 4 3
ไหนวะอีกลังนึง แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไล่อยู่ไล่อยู่
เอา เออ
พอปะ
ผ่าน
อีกลังนึงอีกลังนึง
แล้วผ่านแล้วเฮ้ยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอ่ะไปก็ไป
เป็นไง
ยังมีคนถ้ามีคนอยู่ยานก็รอดอยู่
มี 1,200 เราโดนไล่อยู่ปะ
ตามจริงอ่ะครบแล้วแต่พี่โน่เสียงกูพี่โน่กูหาย
เฮ้ยเร็ว
ยังอยู่
อยู่ ยังไม่ตาย
คนอยากได้พึ่งเพิ่มมาดิ
ร้องไห้เหมือน
ตามจริงมันครบแล้วเนี่ย
ครบแล้วเธอกลับมา
339ครบแล้ว อันนี้331แต่มีคนอยากได้พึ่งอ่ะแต่มีคนอยากได้รังผึ้งอ่ะ
แล้วเหรอ อ้าว มันใช้330ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแล้วนี่มันไม่ครบตรงไหนเนี่ย
น่าเกินแล้ว ครบแล้วเธอ
เอาไม่ปิดประตู
พร้อมยัง
หมดแล้ว
พร้อมแล้วนะ
เย
เย้้
เด็กฝึกงานก็คงเป็นเด็กฝึกงานมันยังคาบแล้ววะ
เอ้ย
โอ้วันนี้
โอ้อิ่มหนำสำราญ
ราบรื่น
ได้เวลาพัก
ถูกต้อง
ลาพักร้อนลาพักร้อนแล้ว
เด็กฝึกงานมันด่วนชิงลาพักร้อนไปก่อนนะเด็กพี่
นั่นดิ
ช่วยด้วยมีคนแย่งกดกระดิ่ง
เปล่านะเปล่าไม่ได้แย่ง
ไม่ได้แย่ง
จริงจริง
จริง
ไหนดูดิโอ้เรามีเงิน
โอ้ 470 เลยเหรอ
สี่
326แต่ถ้าถือว่าจบไปเรียบร้อยวันนี้ก็รอด กับ
รอด
รอดไม่ถูกไล่ออกนะครับทุกคนครับ
เย
เย้้
ทำงานมา9 วัน เราไม่โดนไล่ออก
ถูกต้อง แต่เด็กฝึกงานเหมือนจะแบบ ลาพักร้อนทุกวันปะ
ใช่ ทุกครั้งที่ส่งของเลย
Weekend ไงพี่หมดถึง weekend ก็ต้องพักร้อน
อ๋อพักร้อนเมื่อกี้เหมือนแอบไปกินทาโกยากิด้วยใช่ปะ
ต้องหยุด
ใช่ทาโกยากิสีชมพูอ่ะ
เออ
อืม
อายอย
<laughs>
<laughs>
โอ้